สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดู ของ เขาเรียกว่าคอนลับเล็บนะของเด็กๆนะครับของ นก sun conure แล้วก็เจ้า cockatiel นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เขาก็ส่งมาเป็นไอ้กระบอกแบบนี้แหละครับ นะ โอเค มีคอนความยาว 50 เซนแล้วก็อีกอัน 30 เซนนะครับ มีสกรูหรือว่าน็อต ด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายทั้ง2อันนะ ที่ผมสั่งมานะครับท่านผู้ชมนะก็ อันนี้ก็เป็น เอาไว้ให้ เด็กๆลับเล็บนะครับ อันนี้ผมเอาใส่ กรงเล็กนะครับ ส่วนอันนี้เอาใส่กรงใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ใส่กันเลยนะครับ ขนาดก็ถือว่า นะ2นิ้วนะครับ2นิ้วผมนะ ถ้าใครนิ้วอ้วนๆก็ <laughs> น่าจะนิ้วครึ่งนะครับ2อันรวมกันนะมัน รวมค่าส่งด้วยก็370เป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาพรีเซนเตอร์นะครับเดี๋ยวผมไปเอาพรีเซนเตอร์มาก่อนนะครับ ว่าพรีเซนเตอร์ของเราจะชอบใจหรือเปล่านะเพื่อนๆทุกคนนะ กรงนี้ก็ สำหรับนอนนะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก อันนี้ให้ sun conure นะ แต่ตัวนี้ ไอตัวด้านหลังอันใหญ่เนี่ยให้ cockatiel นะครับเพราะว่าตัวพี่เข้ามาก่อนเนาะ ตัวน้องยังเล็กอยู่นะครับก็ใส่กรงเล็ก นะครับแค่นอนเพราะว่าตอนกลางวันนี้ผมปล่อย ไว้ในห้องนะครับพรีเซนเตอร์มาแล้วครับทุกคนนะพรีเซนเตอร์มาแล้วนะ โอ้ลูก เอาดีลองนี่ลูก เอาดิ โอเค เอาดีลองดิ นี่ดิ โอ้ โอ้ โอ้โห โอเค นะครับ ประมาณนี้นะพรีเซนเตอร์เราชอบใจหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าก็ถือว่า ใหญ่ ผมว่าคอนใหญ่ก็น่าจะดีสำหรับเขานั่นแหละนะ น่าจะไม่ค่อยเมื่อยเท้าเท่าไหร่นะในความคิดของผมนะครับอันนี้ผมไม่ใช่นกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ตอบแทนเขาซะงั้นนะก็คลิปนี้นะครับผมก็นะไม่มีอะไรมากนะเป็นการมา ติดตั้งนะครับ คอนลับเล็บนะสั่งมาจาก Shopee แล้วก็มาติดตั้งให้ นกนะครับหรือว่าน้องออดี้นะครับทุกคนนะ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ ไหนวะ ออดี้วะ <laughs> เป็นไงบ้าง ออดี้ครับ เป็นไงบ้างลูก ออดี้ครับเป็นไงครับ ถูกใจไหมครับ นิ่งครับ <laughs> นิ่งยังสงสัยอยู่คอนอันเก่าหายไปไหนวะ